สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะนักเรียนเราก็ยังอยู่ในส่วนของทักษะการเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่อง การเขียนเรียงความ ครูเชื่อว่าน่าจะมีนักเรียนหลายๆคนเลยนะคะ หรือว่าเกือบทุกคนเลย ทุกคนเนี่ยเคยเขียนเรียงความมาแล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งว่า การเขียนเรียงความคืออะไร ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็มีหลักการเขียนอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลย การเขียนเรียงความคืออะไร คืองานเขียนร้อยแก้วนะคะ ที่แต่งขึ้นตามความรู้สึกนึกคิด เรียบเรียงให้มีข้อความที่ต่อเนื่องกัน ตามโครงเรื่องที่ผู้เขียนได้กำหนดไว้ พูดง่ายๆเลยก็คือการจัดลำดับความคิดเพื่อใช้ในการเขียนนั่นเอง องค์ประกอบของการเขียนเรียงความมีทั้งหมด 3 องค์ประกอบด้วยกัน 1 เลยคือส่วนของคำนำนะคะลูก 2 ส่วนเนื้อเรื่องและ 3 คือส่วนสรุปนั่นเอง ส่วนคำนำคืออะไร เขาบอกว่า 1 เลยเป็นเนื้อความส่วนแรกที่ใช้เกริ่นเข้าสู่เนื้อเรื่อง 2 ความยาวประมาณ 1 ย่อหน้าจะอยู่ที่ 3-5 บรรทัดนะคะลูก จำนวนนะคะลูก จำนวนของส่วนคำนำ 3 เลือกใช้ถ้อยคำที่เร้าความสนใจของผู้อ่านให้ติดตามเรื่อง 4 เขียนคำนำได้หลายวิธีเช่นการใช้คำถาม การยกสุภาษิต สำนวน คำกล่าวของบุคคล 2 นะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องก็คือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลย ก่อนที่ลงมือเขียนต้องวางโครงเรื่องก่อนนะคะ ลูกเนื้อเรื่องจะได้มีความสัมพันธ์กัน 3 ทุกประเด็นต้องสัมพันธ์กันเหมือนที่ครูบอกเลย ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างนะคะ 1 คือสารัตภาพ สารัตภาพคือเขียนถูกต้องผู้อ่านเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ เอกภาพ เอกภาพคืออะไร เอกคือ 1 นะคะนักเรียน ก็คือเป็นหนึ่งเดียวกันเขียนให้ได้ใจความสำคัญนะคะ ไม่ออกนอกเรื่อง สุดท้ายนะคะ คือสัมพันธภาพก็คือเนื้อหาแต่ละย่อหน้ามีความต่อเนื่องกันนั่นเอง ส่วนสุดท้ายนะคะคือส่วนสรุป ส่วนสรุปคือไม่ต้องเขียนคำว่าสรุปนะลูก สรุปแล้วสรุปได้ว่าเราไม่ต้องเขียนนะคะ ตัดทิ้งไปเลย เราใช้เป็นข้อความที่เป็นการสรุปเนื้อเรื่องที่เราพูดมาทั้งหมดนะคะ 2 เป็นส่วนที่ใช้เพื่อปิดหรือจบเรื่องหรือจบเรียงความนั่นเอง 3 ทำให้ผู้อ่านได้รับข้อคิด 4 สามารถสรุปด้วยคำสั่งสอนบทร้อยกองคำคมที่ช่วยเน้นประเด็นความคิดหลัก แนวทางการเขียนเรียงความนะคะ เขาบอกว่าการเขียนเรียงความในระยะฝึกฝนควรนำเรื่องใกล้ตัวมาเขียน หนึ่งเลยแนวทางการเขียนเขาบอกว่าเราจะต้องกำหนดแนวคิด กำหนดยังไงก็คือคิดให้รอบคอบว่าเราจะต้องการที่จะสื่อสารอะไรบอกอะไรเพื่ออะไรนะคะ 2. วางโครงเรื่อง เป็นการจัดลำดับความคิดค่ะว่าแนวทางการเรียบเรียงเนื้อหาตามลำดับไม่สับสนนะคะ 3. แสวงหาข้อมูลเราจะต้องมีการศึกษาข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ เพื่อนำข้อมูลนั้นมาเขียนในส่วนของเนื้อเรื่อง 4. เรียบเรียงเนื้อหาเป็นการลำดับความนะคะ ใช้คำศัพท์ที่เรียบง่าย 5. อ่านทบทวนอันนี้สำคัญมากเลย เพื่อให้ทำไมเพื่อเราหาข้อบกพร่อง แล้วแก้ไขให้ถูกต้องนั่นเอง จบแล้วนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ในส่วนของการเขียนเรียงความนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะลูก ส่วนใครที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัย ก็สามารถทักถามครูได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทย ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ